スマホに声が言う。お化けやろきっと You love me
ไอ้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 
使われた君
อู้
青
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองตัว
からそう。
กลับสู่ระบบวันนี้เรามาอัดเกมยากุซ่าอีกแล้วครับผม เรามาอัดชับ EP ที่6นะครับผม ไปเริ่มกันเลยนะครับผม อุ้ย เอ้ย
お前には失望したで、真島。
เอ้ย มาจิมะ
島野の
ชิมาโนะ
親父。
บอส หัวหน้า
極道にとって親の命令は絶対。
โอ้ยบอกแล้วไง ว่า หัวหน้า
お前やったら
ประกัน
そんくらい分かっとると思っとったがな。
ฉันชอบแกรู้ไหม
親父、兄弟は
บอส พี่ผม
冴島はどうなったんですか？
เกิดอะไรขึ้นมาเซจิมะ
うん。
教えてください、
บอกช่วยบอกผมที
親父。
หัวหน้า
道を外した極道の行き着く先が
ยากุซ่า ที่ล้มเหลว นั้น
この穴蔵や。
ไม่สามารถกลับขึ้นมาได้ อีก ตรงนี้อีก
親父。
บอส
安心せえ、
ไม่ต้องรู้หรอกไม่ต้องฆ่าเขาหรอก
別に殺しはせん。せやけど、
เข้าใจนะ
ここにぶち込まれたやつはみんな
ทุกอย่าง ก็ต้อง จบ
殺してくれって泣いて頼むわ。なんでやろな。
แล้วก็ต้องตายที่นี่ ตายคิดว่ายังไง
親父、
บอส
兄弟は
พี่ผมอยู่ไหน
教えてください。
ช่วยบอกผมที บอส เรียบร้อย นั่น เรียบร้อย ยี่ปรับมาหน่อย ขอโทษขอโทษ อุ้ย โอ้ย โอ้ยเมื่อกี้ฝัน อะไรวะแม่ง ไม่แม่งดิขอโทษขอโทษขอโทษครับ โอ้ย ก็คือฉันฝันถึงเกย์เหรอเนี่ย หรือว่าอะไรไม่รู้นะฉันจำไม่ค่อยได้ แต่รู้คือฉันจำได้อยู่ว่า แม่งโดนอัดตูดในนั้น ใช่หรือเปล่าวะฉันก็เสียตาข้างหนึ่ง ไป let's go ไปดีกว่าเฮ้ยมา EP นี้ตกปลาหน่อย EP แล้วไม่ได้ตกปลา start
い
price
つまでも深夜12時を過ぎた
ตกปลา โอ้ ประมาณนี้แล้วกัน มีเปล่าวะ เจอมีเปล่าเนี่ย เฮ้ย ไม่ตกก็ได้ เฮ้ยมายาวเอ้ย เอ้ยรู้แล้วรู้แล้วเอ้ยเอ้ย มานี่มานี่เลย ตก เจน ดีมากเฮ้ยตัวนี้ ดึกมา โอ้ยไม่เอาละไม่เอาละไปกันดีกว่าเสียเวลา ร้านอีกแล้วทำงาน สวัสดีครับ สวัสดีครับเจ้าดอย วันนี้ มาทำงานอยู่แล้วใช่ไหมครับ ใช่ตอนนี้คืองานของฉัน แต่นายต้องทำงานมากกว่านี้นะ แล้วคิดว่า โนซุมิเลยเหรอครับ สอง คนสองอะไรตอนนี้ ใช่ครับ บาวเล่ครับลักกี้ โอ้ย
支配人、お電話です。
บอส มีโทรศัพท์มาหาคุณครับ
オーナーだ。
何の用や。
มีอะไร สักกะวะอีกแล้ว
あんたと酒飲むくらいなら
ผมขอโทษด้วยครับ ที่ผมไม่ได้สั่งก๋วยเตี๋ยวเฮ้ย
自分のしょんべん飲む方がまだマシや。
แต่ว่า
店は下の連中に任せとけば一日ぐらいはなんとかなんだろう。俺は下場公園で待ってる。早く来いよ。
ไปหรือเปล่าฉันไปก่อนนะ
おい
โอ้ย ชิ ชิ วางสายฉันจะสั่งก๋วยเตี๋ยวสักหน่อยไม่ได้ก็ไม่ได้ฮะ โอ้ย
オーナーからの呼び出しや。
ฉันต้องไปก่อนนะ
いつ戻れるかわからんから、
ฝากร้านไว้กับแกด้วยนะ
あと頼んだで。
เข้าใจไหม
え、わかりました。
ครับ
主任にも伝えておきます。
ไม่มีปัญหาครับ
すまんの。
ดีขอบคุณมาก ไปกันดีกว่าครับผู้ชม เรียกอะไรไม่รู้ไอ้สักวะมันก็เรียกอีกโอ้ เดินไป โอ้ยพี่มี มีก๋วยเตี๋ยวไหมพี่ผมอยากกินก๋วยเตี๋ยว โกโรมาจิมะอยากกินก๋วยเตี๋ยวพี่ ไม่มีก๋วยเตี๋ยวเหรอ โอ้แย่ไปกันดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งไปสู้ไม่อยากสู้ ไม่อยากสู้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  ที่นี่ก็มีเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยไปละบ๊ายบาย อันธพาลเหรอ
あ？
เฮ้ยอันธพาล เฮ้ย แกยังไม่จ่ายค่าตรงเลยนะ
え？
เอ๊ะเดี๋ยวผมยังไม่ได้จ่ายค่าส่งผมไม่มีค่าส่งสักหน่อยเลยครับ เฮ้ยฉันก็บอกว่าแกฉันมีค่าตรงไงหุบปากแล้วเอาคุบไม้ใส่ซะ ใช่ ถ้าแกไม่ส่งมาฉันจะยึดร้านของแกและออกได้จากที่นี่เพราะตรงนี้เป็นที่ของฉัน ได้โปรดอย่าเลยครับ ที่นี่ผมต้องการกิจการแล้วผมก็ทำงานหาเงิน
あ？
おい。
ใจเย็นหน่อยได้ไหมครับ เกมขายค่าตรงเหรอ อะไรนะครับ 3% เลยนะ
なんやて？
มาต่อสู้กันดีกว่า ไม้บอง เด็กไม่ดี โอ้ย ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้เอาไอ้ เฮ้ย โอ้ย ไอ้ ได้ ไอ้ ได้ โฮมรัน เฮ้ยแข็งแกร่งไปละบ๊ายบายไปกินก๋วยเตี๋ยวละ เฮ้ย ไอ้พวกนี้ก็หนีไป
あの。
ขอบคุณมากนะครับ ที่ช่วยผมนะครับ ผมชื่อว่า ซาโยมาซือซาโตะ ซาโย ซาโยแล้วกันเรียกว่าซาโยแล้วกันยังไงนะ
ええ。
อ๋อใช่ครับ ถูกครับ เฮ้ยสวัสดีเพื่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
やるんか。
เฮ้ยถ้าทำอะไรผิดเนี่ยเฮ้ย ไอ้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 จ้า ไอ้ไอ้โอ้
おう。
อืมโอ้
こないなとこに呼び出して何の用や。
มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
そう構えるなって。
ไม่มีเรื่องอะไรหรอกนะ
お前と飲みたいだけって言ったじゃねえか。
อืมใช่
ほら座れよ。
ต้อง นั่งเถอะ
一杯やってからだ。
ถ้าฉันเลี้ยงนายสักแก้วจะว่าไหม โกโรมาจิมะ <sighs> ก็ได้ครับ
大将、こいつにも適当に見繕ってやって。
เชฟ เอาอันนี้มา ฮอกสักตุงหนึ่งที่นี่ เอาข้าวต้มมัดหนึ่งที่ครับ
こんなご時世だ。
เป็นโอกาสที่ดีนะเวลาที่ดี
10 万するフグの買いすぎだの、
ที่
100グラム1万の松阪牛だのなんだの、
มาสึสกะ มาสึสกะ
高えもんはあらかた食ったけど、
ที่นี่ก็
こんなボロい屋台の80 円の大根が一番うめえ。
นายรู้ไหมว่า แค่80 เจนเอง
ふふ、
<laughs>
金ってのは一体何なんだろうな。
นี่ เงินนรกเลยแหละหน้าเหมือน
18 人殺しの冴島大河か。
<laughs> หน้าเหมือนทุกคนเลย เขาก็อยากให้นาย
当時は大騒ぎになったもんだ。
ไป ไซจิมะนะ
東城会と敵対していた地元組織上野清和会の会合に単身襲撃。
เขาเนี่ย ไปที่โชโจแคนแล้วเขาก็
結果相手組員18人を射殺したんだからよ。
ทำ เขาเลยเก็บ 18
東城会の生ける伝説。
ศพเขาเลยเรียกฉายานั้นว่า ฉายาสักหน่อยนะ
けどその冴島も今や無所にな。なのに。
ข้ามเลยกัน มันยาว <laughs> ไม่ชอบ สวัสดีนะผมทุกคนที่อยากดูอ่าน story ก็ ซื้อเกมตัวจริงแล้วกัน คลิปนี้จะเป็นคลิป real time นะถ้าได้เท่าไหร่ก็ได้ แต่ก็พยายามจะตัดแล้วกันเดี๋ยวตัดให้ ขอโทษครับขอโทษครับ ได้กลับเข้าห้อง ทำอะไรเนี่ยขอดูหน่อย นอน yes ฉันคิดว่าฉันต้องไป โมโกโต มาโกโตะมาคิมุระ สเต็ปวัน เรื่องหาเขา สับ ไปกัน ไปกันเลย โทรศัพท์ ฮัลโหลครับ ผู้หญิง เอ้าสวัสดี สวัสดีครับ คุณเสียงคุณน่ารักจัง ตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ครับ just now Happy family คิด เด็กนะเนี่ย ผ่านไป90นาที
もしもし。
ฮัลโหลครับ
ああ、もしもし。
ฮัลโหล
どうもこんにちは。
สวัสดีครับ
俺
คุณใช่
五郎言うんやけど、そっちは？
ผมชื่อว่าโกโร่
うち
คุณใครครับ
あっこ。
อาโก
あっこちゃんか。
อาโกจัง
あっこちゃん、テレクラにはよく電話しとんの？
อาโกจัง
別に誰でもええってわけやないけど。
เข้าใจแล้วเนอะ
あ、そうや。
โอ้ เอ้ยอย่างหนึ่งนะ
五郎さんやったっけ？
โกโรซังใช่ไหม
五郎さん、
โกโรซังขออนุญาตตัดครับผมเพราะว่าตอนนี้บทสนทนามันเยอะมากครับผม
入れ墨してはったりせ。
ชั่วโมงครึ่งเลยนะ
僕、絶倫だから。
うん。
ใครอะ What the hell Mister B บีโด ลูบิโด มิสเตอร์เลยวะมัส อ๋อ มันจะมาตาบอดจริงอ๋อมึงเห็นอ๋อตาบอดจริงตาบอดจริง นึกว่าไม่ตาบอดตอนแรกคิดว่างั้น
あんたが五郎さん？
คุณโกโร่หรือเปล่าครับโอ้
のあんたがあっこちゃんか？
คุณ อาโกจังใช่หรือเปล่าครับ
よう来てくれたな。おおきに。
ที่รู้จักแล้วครับ
ほな、早速やけど、
เอานะ
お茶？
ที่เหรอ
うちお腹減ってんねんけど。
ชายที่ไหนล่ะ
そしたら飯にしようか。何食いたいんや？
ที่
うちお寿司食べたい。
ซูชิ
寿司か。
ซูชิเหรอ
やっぱり女子大生ともなるとええもん食うてるんやな。
ร้านซูชิ ไหนล่ะ
何握りやしょう。
วันนี้จะรับอะไรดีครับ
ほな、1万くらいでお任せするわ。
ไม่ใช่
あと、今日のええとこお作りにしてくれ。
あ、ウニとイクラは絶対入れてな。
ขออุนิ ไอคุระคืออะไรวะ
はいよ。
ครับ
五郎さん、飲まへん。
ได้เลยครับ
一応仕事中やからな。
ได้เลย
今はやめとこう。
จะสั่งให้ตัวเอง
それよりアッコちゃんの話
ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมล่ะ
聞かせてくれ。
มุกอัพแปะเด้อ ใช่ไหม
大学生にしたら随分慣れとるようやけど、こないな店よう来るんか？
まあね。
ใช่
最近は割と毎日。
อะมาจิมะเหนื่อยใช่ไหม มาจิมะคงเหนื่อย เป็นไรไม่รู้เลยเฮ้ยอยู่ดิ
お代はこちらになります。
เช็ค 20,000โดนเก็บเรียบร้อย
ありがとうございました。
ขอบคุณมากนะครับ
またよろ。
しくお願いします。
แล้วกลับมาที่นี่อีกทีนะคะ
ごちそうさま。
ขอบคุณมากฮะ
おう。
อ๋อ
ほな行こうか。
นั่นไปไหนต่อ ไปไหนเนี่ยเหนื่อยมาก
で腹ごしらえはすんだな。そしたら
あ、
こん
ไปไหนต่อเนี่ย
ゲーセンって
เกมเซ็นเตอร์
のことか。不良のたまり場やないか。
นี่มาทำอะไร game center ฮะ
最近のゲーセンは
ゲーム
Game center
あ、ほらあれや。
นั่น โอ้โห
UFO キャッチャー
UO Capture
こんなんが一回100円や
จับตัวไหนกิ้งก่าไหมเอาตัวกิ้งกือไหม
何言う
กิ้งกือกิ้งกือกิ้งกือดูกันว่าจะได้ไหม เออ อ่ะทอยสกอย เอาไอ้ วันนี้นั่น ได้หรือเปล่า เออ กิ้งกือกิ้งกือ กิ้งกือกิ้งกือ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองตัว เป็นอะไรวะ อ่ะจับไปไว้ลูก จับตัวมัน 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 อย่าอย่า เออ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  เหนื่อยนะเนี่ย
ほら取れたで。
เด็กกิ้งกือเอาไป
ほな次はディスコや。
ดิสโก้
ディスコ
ไปดิสโก้ต่อ
食った後でよう踊る気になるな。
踊れる人初めて見たわ。
อะไรอ่ะทำอะไรกันอ่ะเฮ้ยหน้ามันลิงยังเลยพี่
あ
เฮ้ย มาเด้มาเด้ เกิดเรื่องอะไรขึ้น ใครก็ไม่จ่ายตรงกันหรือไงนะฮะเมืองเนี้ย เฮ้ย มาจิมะ แกอยู่นี่ โอ้ แก โอ โคมิกิโคมิกิ มาทำอะไรที่นี่แล้วมาหาฉันทำไมเนี่ยฮะออกไปได้ไหมไม่ ฉันไม่ต้องการอะไรแบบนั้นฉันไม่ได้แกล้งแกซะด้วย แต่ก่อนฉันแกล้งแกฉันขอโทษด้วยกันนะ อ่ะเดูนั่นสิเราจะเริ่มแล้วล่ะ น่าจะเป็นการที่เต้นที่ดีนะ ท่าเขาสิการเต้น breaking dance มีเด็ก ก็มาเต้นในวันนี้ ดูจับตาไว้ดีนะ แดนเซอร์นั่นเหรอ ใช่
ひらめいたで。
เยโดเยโด ตึดตึดตึด เออ holy นี่การเนี่ย ฉันจะลองไปหน่อยแล้วกันนะ
せや。
อ่ะ
何やて。おま。
はよ行こ
เอาค่าเลยก็ได้
ないわ。
ไป คนมามัวกันตรงนี้ เอาบักบักบักเอาบักอยู่แล้วเนาะ สุครับ VP 3เลยเหรอ ได้ ว้าว ที่นี่เจ๋งมากเลย
言うても二人で来たってしゃあないやろが。
ดูว่ามันแพง
こないなとこは
อุตส่าห์เก็บเงินมานะ
もっと。
男捕まえて
อยากมาเต้น จัง
ホテル泊まったりするけど、
แต่ที่ฉันจะนอนมาตั้งนาน
やっぱり危ない。
牧村誠っちゅうやつは。
มากิมุระ ก็ได้ก็ได้
ちょっと
เฮ้ย
離してえな。
やっと見つけたで。
โอ้ยเฮ้ย
自分の出入りしそうなと
ฟอร์มี
とぼけても無駄やで。
เฮ้ย เฮ้ย
この前の礼
กลับบ้านเถอะนะ
させてもらおう思てな。
มาเต้นกับทามโอ้ย
おらんのやったら読んでもかまへんで。
มาเต้นแบบนี้ฟรีก็ไม่ได้นะเว้ย
そん代わり。
あんた最低やな。
แกนี่น่าเกลียดจริง
なんとでも言えや。
ๆสักเบบี้ต้องแกจะแข็งแกร่ง
待ちや。
โอ้ยหยุดก่อน
ああ、
อ๋อ ช้าก่อน
なんやわれ。自分もこの尼のおもりなんか。
เออนะนี่พี่ชายเธอใช่ไหม
何勘違いしとるんや。
นี่มัน มากหรือไง
俺はそない女のことなんて全然知らへんで。
ฮะ แกเทียบนี่มันถูกต้องหรือไงที่แกทำร้ายผู้
ただ、お前らが邪魔やから言うとるんや。
หญิงที่มาต่อยกับผู้ชาย
なんやと？
ใครแขกแกวะ
ディスコ言うたら踊る場所やろ。
มาเต้นกันเถอะ มา เฮ้ย
いてもうたる。
ก็มาดิ ไอ้ล็อกไอ้ไอ้ โอ้ย โอ้ย อู้ไอ้ดัง ไอ้ ยาฮ่า โอ้โอ้ไอ้น้องโอ้ ไอ้ไอ้ไอ้โอ้ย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  ไอ้เต้นเต้นเต้นแล้วไอ้เจ้าหู ไอ้คนชอบเลยเอ้ยใช้ท่านี้ต่อดีกว่าเอ้ยทำไมก็เราไปคิดว่ามันเท่กว่าไอ้คิริวคาซุมะวะ
そうなのか？
誠さんな、普段
มาโกโตะซังต้องภูมิใจเธอ
笑福町南にあるほぐし会館ってお店。
ほんまか？
多分な。
พูดนะ
あこちゃん。
อาโกจัง
おおきにな、ほんまに助かったわ。
ขอบคุณที่
ほな、こっから先は本人に取材し。
ฉัน ดูเลยดิ ขอบคุณที่สอนมาวันนี้นะ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
分かってる分かってる。
そらそうやん。あの人。
そらさすがに褒めすぎとちゃうか。女に優しゅうするのも案外下心あってのことかもしれへんや。
そんなん絶対男に花ええ人疑ったらバチ当たるわ。
ほん。
โอ้
あ
อ๋อ
でもただ一つだけ誠さんから頼まれてることがあんねん。
次やとまだ。
ほなうち
เอาล่ะบ๊ายบาย เจอกันใหม่นะบ๊ายบายอ้าวไปละ
たまに
บ๊ายบายระวังตัวนะรอ
気が向いたらな。
ชอบวันนี้นะอ้าวไปละ เฮ้ยมันจะมาเหนื่อย ไอ้กลับไปสักที นี่มาโกโตะ ฉันรู้แล้วว่ามาโกโตะอยู่ไหน แต่ จะต้องหาเจอที่ไม่ใช่ฉันไม่ชอบไซจิมะเท่าไหร่ เฮ้ยวันนี้แบบวันนี้ยังอยากไปกินก๋วยเตี๋ยวจังเลยแต่ว่าฉันไปไม่ได้เพราะฉันติดงานเอาเถอะนะ โกโรจิมะ วันนี้ต้องพยายามหน่อยนะ ฉันจะไปที่ฮองโกชิคา อินสโตฟูคุโจสโตนไอ้สักอย่าง
あれは
มาดิ ต่อยกันมาขอต่อยเลยติดท่าดิหน่อย ไอ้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  อู้ ยาฮูไอ้โอ้ย ไอ้ ร้านไหนเนี่ยเอ้ยอ๋อร้านนี้ อ๋อ ครับผมงั้นเราขอลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย